สวัสดีค่ะ ช่องยายwandee ชาแนลนะคะ วันนี้ยายวันก็จะพาไปขึ้น รถไฟกับแก๊งลูกหมูนะคะนำโดยน้องต้าวหยอง น้องอัพ น้องเจมส์แล้วก็น้องเจ๋งเป้งนะคะ มาดูโชว์สวยๆนะคะ ชุดน้องต้าวหยองมีปีกบินด้วยนะคะ เรามาขึ้นรถไฟกับพวกแก๊งลูกหมูกันนะคะ แล้วก็อย่าลืม กดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ให้กับเอกบิ๊กโชว์ครูมินิครูเอกและยายwandee ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ เราไปชมคลิปสวยๆ เสียงเพราะๆจาก ลูกๆได้เลยจ้า
แก๊งลูกหมูนะฮะ